สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ยายสายขออนุญาตเอารูปลูกลูกลูกชายลง เพราะว่าเอ่อเพิ่นอนุญาต แต่ว่าเพิ่นบอกว่าบ่ต้องออนไลน์สดเด้อแม่เด้อ เลเว้าภาษาไทยบ่ได้พะนะ มื้อนี้เว้าถึงร้านเสริมสวย ก็คือว่ายายสายก็เคยเอ่อมีประสบการณ์เปิดร้านเสริมสวยอยู่ประเทศไทยอยู่เอ่อขอนแก่นกับอยู่เชียงใหม่ มาอยู่นี่เฮาอันยายสายก็บ่สามารถทำงานตรงนั้นได้ เพราะว่าคือยายสายเว้าแล้วภาษาสำคัญเราจะต้องไปเรียน อา หนึ่ง อา สอง R แล้วก็ บี หนึ่ง B บี สอง เนาะ บี สอง เขาเนาะ แล้วก็ ซี ไอ อย่างก็ลงสายอาชีพแล้วแต่คุณจะไปเลือก ถ้าฝ่าฝืนหรือว่าลักเฮ็ดนี่ได้บ่โอ้มันก็ได้แต่ถ้าโดนจับมันก็บ่คุ้มปรับเป็นสิบเท่า แล้วก็บางทีอาจจะจำคุกนำบางทีก็โดนส่งกลับบ้านอ่าพวกเรามาก็ยากอยู่แล้ว ก็จะบ่อยากเดือดเฮ็ดเดือดร้อนสามีครอบครัวเนาะก็ต้องอ่ารับฟังแล้วก็สามีก็บ่บ่ยินดีในตรงนั้นยายสายก็บ่ได้ซีเรียสเนาะแต่ว่าเคยตัดของคนอ่าผมคนไทยบ่เคย หัวละสิบยูโรเคยตัดทั้งใดเฮ็ดให้เขาเจ้าเบิด มันก็บ่คุ้มดอก เพราะว่าจริงๆแล้วบ้านเขาเจ้ามันแพงไง แล้วก็ขนาดผมสามียายสายอะเพิ่นแค่ผมผู้ชายนะไปตัดน่ะยี่สิบยูโรตัดเพิ่นสามีจ่มมันบ่งามเลยยายสายมันบ่สวยเลยเพิ่นว่าเพิ่นบ่มักเพิ่นว่าต่อไปผมจะบ่ไปดอกเพิ่นว่า ยายสายก็อืมบ่ว่าอิหยังแต่ว่าเว้าถึงว่า คนฝรั่งเขาเจ้าก็เคยชินกับผมฝรั่ง คนไทยเราก็เคยชินกับผมผมคนไทยเนาะ มันก็ผมคนไทยเนี่ย เห็นน้องคนไทยเขาเจ้าเคยไปเขาเจ้าว่า อันเขาเจ้าจัดทรงยาก ตัดบ่สวย มื้อนี้ยายสายก็ฝากไว้ในเด้อเก้าปีแล้วยายสายอยู่นี่บ่เคยไปร้านเสริมสวย ก็ขอให้อ่าลูกชายถามว่าเป็นหยังแม่เจ้าคือบ่ไปอั่นร้านเสริมสวยเลยพะนะเพิ่นถาม แม่เลยว่าแม่บ่เคยไปร้านเสริมสวยดอกลูก แม่ตัดเอง เพราะว่ามันแพง แม่ตัดเองก็ได้รู้ว่าเจ้าของเฮ็ดจั่งใดมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ ฝากอ่าตัวน้อยนำฝากนายแบบจำเป็นแหน่หวัดดีค่ะ